ตอนที่ 191 จะเหมือนกันได้อย่างไร ในช่วงทศวรรษ 1980 เมื่อการติดต่อสื่อสารยังไม่พัฒนาเป็นเรื่องปกติที่จะบอกให้ญาติที่อยู่ไกลรู้ล่วงหน้าก่อนที่จะไปเยี่ยมเป็นเพราะพวกเขากลัวว่าหากมาโดยไม่บอกให้รู้ล่วงหน้าญาติญาติอาจจะไม่อยู่บ้านและจะเดินทางโดยเปล่าประโยชน์ ขณะเดียวกันเมื่อเจ้าบ้านรู้ว่าแขกจะมาพวกเขาก็จะสามารถเตรียมการล่วงหน้าได้ มิฉะนั้นเมื่อแขกมาถึงและเจ้าของบ้านไม่มีเครื่องดื่มหรืออาหารจำพวกเมนูเนื้อให้ไม่เพียงแต่จะทำให้เจ้าของบ้านอับอายเท่านั้นแต่แขกยังอาจคิดว่าเจ้าบ้านไม่พอใจที่พวกเขามาเยี่ยมเยียนอีกด้วย นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมจึงมีธรรมเนียมในการส่งจดหมายมาบอกล่วงหน้า เจียงเสี่ยวไปหัวเราะและพูดว่าผมมาที่บ้านพี่ทั้งทียังต้องเอาจดหมายมาบอกล่วงหน้าด้วยหรือ เฉินหยวนเฉายิ้มที่เขารับของต่างๆมาจากมือของเจียงเสี่ยวไปแล้วพูดว่าคราวที่แล้วนายเอาของจากบ้านตัวเองมาต้อนรับพวกเราเสียเยอะนี่เพิ่งผ่านไปไม่กี่วันเท่านั้น นายก็มาที่นี่พร้อมของเต็มไม้เต็มมืออีกแล้ว เจียงเสี่ยวไปโบกมือปัดไม่พูดเรื่องนี้แล้วเมื่อก่อนเป็นเพราะผมทำตัวไม่ค่อยดีกับพี่เขยและพี่สาวต่างหาก เฉินหยวนเฉาก็ไม่ได้พูดอะไรมากเช่นกัน อาเสี่ยวไปอาสะใภ้ สวัสดีค่ะคุณอาสวัสดีค่ะอาสะใภ้ เฉินปิงและเฉินหงทักทายเจียงเสี่ยวไปและหลินเจียอินอย่างสุภาพเช่นกัน ที่บ้านเด็กทั้งสองไม่ได้เก็บตัวเหมือนเมื่อไปเยี่ยมบ้านของเจียงเสี่ยวไปหลังจากทักทายทุกคนแล้วพวกเขาก็พาเจียงชานไปเล่นทันที เจียงเสี่ยวเยเว่ดีใจที่ได้เจอเจียงเสี่ยวไปและหลินเจียอินเช่นกันเธอชวนทั้งสองคนให้นั่งในห้องนั่งเล่นแล้วไปเตรียมชามาให้พวกเขา หลังจากที่เฉินหยวนเฉาวางของลงแล้วเขาก็ยื่นบุหรี่ให้เจียงเสี่ยวไป บุหรี่จงหา มันเป็นบุหรี่ยี่ห้อเดียวกับที่เจียงเสี่ยวไปให้เขาครั้งล่าสุดปกติเขาไม่สูบบุหรี่เองจึงมักจะเก็บไว้ให้แขก คุยกับพี่เขยของนายไปก่อนนะพี่จะไปทำอาหารเจียงเสี่ยวเยเว่พูดหลังจากรินชาแล้ว เจียงเสี่ยวไปตอบว่าผมเอาพะโล้ตุ๋นมาด้วยพี่แค่ผัดอาหารสัก 2-3 อย่างก็พอ เจียงเสี่ยวเยเว่ทำหน้ามุ่ยนายมาที่บ้านฉันและยังนำอาหารเหล่านี้มาอีก นายกลัวว่าจะไม่มีอะไรกินหรือไง เจียงเสี่ยวไปยิ้มถึงอย่างไรผมก็ทำของพวกนี้ขายผมเลยเอามาฝากมันไม่ยุ่งยากอะไร อีกอย่างปิงปิงและเสี่ยวหงก็ชอบน่องไก่พะโล้เหมือนกัน เอาละนายมีเหตุผลของนายเสมอเจียงเสี่ยวเยเว่พูดด้วยรอยยิ้มก่อนจะเดินเข้าไปในครัว ขณะที่พวกเขาจุดบุหรี่เฉินหยวนเฉาก็ถามว่าเสี่ยวไปครั้งนี้นายมาที่นี่เพราะมีเรื่องเกี่ยวกับโรงงานหรือเปล่า เจียงเสี่ยวไปพยักหน้า ใบหน้าของเฉินหยวนเฉาสดใสขึ้นเขาพูดว่าเร็วเข้าบอกฉันที่ฉันคิดถึงเรื่องนี้มา 2-3 วันแล้วและยิ่งฉันคิดถึงเรื่องนี้มากเท่าไรฉันก็ยิ่งมองเห็นศักยภาพมากขึ้นเท่านั้น เจียงเสี่ยวไปตอบว่าผมได้ที่ดิน500หมู่มาจากรองนายกเทศมนตรีจาง อะไรนะ ก่อนที่เขาจะพูดจบประโยคเฉินหยวนเฉาก็อุทานและลุกขึ้นยืนนายได้ที่ดินมา500หมู่หรือ เจียงเสี่ยวไปยกมือขึ้นโบกมือให้เขานั่งลงแล้วพูดว่าผมบอกไปแล้วไม่ใช่หรือผมจะลงทุน1 ล้านหยวนเพื่อสร้างโรงงานดังนั้นเรื่องที่ดิน500หมู่มีอะไรน่าตกใจกัน เฉินหยวนเฉานั่งลงทั้งที่ยังอ้าปากค้าง นี่แตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากสิ่งที่เขาคิดไว้ ความคิดของเขานั้นเรียบง่ายโดยให้เจียงเสี่ยวไปลงทุนสัก 2-3 หมื่นหยวนตั้งโรงงานเล็กๆในหมู่บ้านจากนั้นให้ผู้หญิงที่มีทักษะในหมู่บ้านที่เก่งในการทำผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลืองมาทำงานไม่ว่าจะเป็นทำเต้าหู้และผลิตภัณฑ์อื่นๆจากนั้นเขาจะพาคนหนุ่มสาว 2-3 คนไปจัดการการขายด้วย เขาได้หารือเกี่ยวกับแนวคิดนี้กับชาวบ้านในหมู่บ้านหลายคนและทุกคนคิดว่ามันคุ้มค่าที่จะลอง ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาเขาและชาวบ้านที่หมู่บ้านกำลังรอข่าวจากเจียงเสี่ยวไป แต่เขาไม่เคยคาดคิดว่าข่าวที่เขาจะได้รับคือเจียงเสี่ยวไปได้ครอบครองที่ดินในเมืองแล้ว ในกรณีนั้นโรงงานจะอยู่ภายใต้เขตอำนาจของเมืองและจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับหมู่บ้านไปหยาง เขารู้สึกราวกับว่าความพยายามของเขาไร้ประโยชน์เหมือนกับน้ำที่เทลงในตะกร้าไม้ไผ่ เมื่อเห็นสีหน้าท้อแท้ของเฉินหยวนเฉาเจียงเสี่ยวไปจึงกล่าวว่าพี่เขยอย่าคิดว่าเพียงเพราะผมตั้งโรงงานในเมืองแล้วจะไม่เกี่ยวข้องกับหมู่บ้านไปหยาง เฉินหยวนเฉามองไปที่เจียงเสี่ยวไปด้วยความประหลาดใจเขาไม่คาดคิดว่าความคิดของเขาจะถูกมองผ่านได้ง่ายขนาดนี้และเขาก็อดไม่ได้ที่จะหน้าแดงเล็กน้อย เจียงเสี่ยวไปยิ้มและพูดต่อเหตุผลที่ผมทำแบบนี้เพราะว่าผมเล็งเห็นการพัฒนาองค์กรในอนาคตท้ายที่สุดแล้วหมู่บ้านไปหยางก็เป็นเพียงหมู่บ้านและถ้าเราต้องการให้โรงงานเต้าหู้เติบโตและประสบความสำเร็จมันไม่สามารถเจริญเติบโตได้ที่นี่ เฉินหยวนเฉายิ้มเหยเกและพูดว่าฉันแค่อยากตั้งโรงงานเล็กๆเพื่อช่วยให้ชาวบ้านได้ราคาถั่วเหลืองที่ดีขึ้นและมีรายได้พิเศษฉันไม่เคยคิดที่จะทำให้มันใหญ่โตขนาดนี้ เจียงเสี่ยวไปตอบว่าพี่เขยพี่เคยเป็นทหารดังนั้นพี่น่าจะเคยได้ยินคำพูดที่ว่าทหารที่ไม่อยากเป็นนายพลไม่ใช่ทหารที่ดี เช่นเดียวกับการบริหารโรงงานหากพี่ไม่ต้องการขยายโรงงานพี่อาจไม่ใช่ผู้จัดการโรงงานที่ดี ตอนนี้พี่มีผมลงทุนให้ทำไมไม่ลองใช้โอกาสนี้ตั้งเป้าหมายที่สูงขึ้นสำหรับโรงงานดูล่ะ ชายชาตรีมักมีใจที่คิดการใหญ่และมีวิสัยทัศน์กว้างไกล เมื่อเราทำงานเราไม่สามารถมุ่งความสนใจไปที่ปัจจุบันได้แต่เราต้องมองไปยังอนาคตนั่นคือวิธีที่เราสามารถขยายขอบเขตอันไกลโพ้นของเราได้ เฉินหยวนเฉาเงียบไปคำพูดหลายคำที่เจียงเสี่ยวไปใช้เช่นองค์กรตำแหน่งและวิสัยทัศน์นั้นเป็นคำที่เขาไม่คุ้นเคยและคำเหล่านี้ฟังดูเหมือนหมอกเมฆในความเข้าใจของเขา อย่างไรก็ตามมีสิ่งหนึ่งที่เขาเข้าใจได้ ความตั้งใจของเจียงเสี่ยวไปคือให้เขาเป็นผู้จัดการโรงงาน หลังจากคิดใคร่ครวญอยู่ครู่หนึ่งเฉินหยวนเฉาก็พูดว่าเสี่ยวไปถ้านายลงทุน 2-3 หมื่นหยวนเพื่อตั้งโรงงานเล็กๆในหมู่บ้านและให้ฉันเป็นผู้จัดการโรงงานนั่นยังพอเหมาะกับฉัน แต่ นายลงทุนเป็นล้านและสร้างโรงงานขนาดใหญ่บนพื้นที่500หมู่และคาดหวังให้ฉันจัดการมันฉันทำไม่ได้หรอก เจียงเสี่ยวไปหัวเราะเบาๆตอนพี่ชวนให้ฉันดื่มพี่เคยพูดว่าผู้ชายห้ามพูดคำว่าทำไม่ได้แต่ตอนนี้เมื่อถึงเวลาที่จะทำอะไรสักอย่างทำไมพี่ถึงกลายเป็นคนที่พูดคำนี้แทนเสียแล้วล่ะ เฉินหยวนเฉายิ้มอย่างเขินอาย เจียงเสี่ยวไปกล่าวต่ออีกว่าพี่เขยความคิดของพี่ในการช่วยให้ชาวบ้านเจริญรุ่งเรืองเป็นสิ่งที่ดีแต่ถ้าเราไม่ขยายโรงงานมันก็จะเป็นเพียงแค่ความคิดหนึ่งเท่านั้น ในทางตรงกันข้ามการขยายขนาดโรงงานไม่ว่าจะตั้งอยู่ในเขตเมืองหรือในหมู่บ้านไปอย่างสถานการณ์ก็ยังคงเหมือนเดิม เราไม่เพียงแต่สามารถรับซื้อถั่วเหลืองจากชาวบ้านได้เท่านั้นแต่ยังให้โอกาสการจ้างงานแก่พวกเขาในโรงงานทำให้พวกเขากลายเป็นคนงานได้ แบบนี้ดีกว่าเปิดโรงงานเล็กๆแล้วซ่อนตัวอยู่ในหุบเขาห่างไกลตั้งเยอะ หลังจากคิดอยู่ครู่หนึ่งเฉินหยวนเฉารู้สึกว่าคำพูดของเจียงเสี่ยวไปมีเหตุผล แล้วหลังจากสร้างโรงงานแล้วเราจะจ้างคนจากหมู่บ้านของเราเพิ่มได้ไหมเฉินหยวนเฉาถาม เจียงเสี่ยวไปยิ้มและพูดว่าด้วยโรงงานขนาดใหญ่เช่นนี้เราจะต้องมีคนงานหลายพันคนในอนาคตไม่ต้องกังวลเพราะจะมีโอกาสมากมายสำหรับผู้คนจากหมู่บ้านไปหยางที่จะหางานทำซีด เฉินหยวนเฉาสูดลมหายใจเข้าอย่างแรง โรงงานที่มีคนงานหลายพันคนซึ่งมากกว่าประชากรทั้งหมดของหมู่บ้านไปหยางเสียอีก แม้จะเปรียบเทียบกับรัฐวิสาหกิจบางแห่งแล้วไม่ต้องสงสัยเลยว่ามันเป็นโรงงานขนาดใหญ่ เขาไม่คาดคิดมาก่อนว่าเจียงเสี่ยวไปกำลังวางแผนสร้างโรงงานขนาดใหญ่เช่นนี้ สำหรับพี่เขยเช่นเขาแล้วเขาพบว่ามันยากที่จะเข้าใจ นายต้องการให้ฉันจัดการโรงงานขนาดใหญ่ขนาดนี้นายคิดว่าฉันทำได้หรือเปล่า เฉินหยวนเฉาเริ่มมีความมั่นใจน้อยลงอีกครั้งแต่เขาก็ยังคงถามอย่างไม่แน่ใจ เจียงเสี่ยวไปหัวเราะทำไมพี่ถึงไม่มีความสามารถล่ะพี่ทำหน้าที่เป็นผู้ใหญ่บ้านมาก่อนและการเป็นผู้จัดการโรงงานก็คล้ายกับการเป็นผู้ใหญ่บ้านทั้งสองบทบาทเกี่ยวข้องกับการจัดการทั้งนั้น เฉินหยวนเฉาเบิกตากว้างการเป็นผู้ใหญ่บ้านและผู้จัดการโรงงานจะเป็นบทบาทเดียวกันได้จริงหรือ แม้ว่าเขาจะไม่เคยเป็นผู้จัดการโรงงานแต่เขารู้แน่ว่ามันไม่เหมือนกับการเป็นผู้ใหญ่บ้านเลย อย่างไรก็ตามเขายังรู้ด้วยว่าเจียงเสี่ยวไปกำลังพูดสิ่งนี้เพื่อช่วยบรรเทาความกดดันของเขา ตกลงฉันจะฟังนายและเรียนรู้จากนาย หลังจากคิดอยู่ครู่หนึ่งเขาก็ตัดสินใจที่จะไม่ทำให้ความตั้งใจของน้องชายภรรยาต้องผิดหวัง เจียงเสี่ยวไปกล่าวว่าใช่แล้วไม่มีใครเกิดมารู้ทุกอย่างทักษะการทำงานและประสบการณ์ได้มาจากการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องตราบใดที่พี่มุ่งมั่นที่จะบริหารโรงงานให้ดีใส่ใจในการเรียนรู้และการทำงานไม่มีอะไรที่พี่จะทำไม่ได้ ฉันเข้าใจแล้ว เฉินหยวนเฉาพยักหน้าและให้คำมั่นสัญญาว่าจะทำให้ดีที่สุดเพื่อบริหารโรงงานให้ประสบความสำเร็จ สิ่งที่เขาไม่รู้ก็คือการตัดสินใจครั้งนี้จะนำเขาไปสู่การเป็นเจ้าสัวธุรกิจซึ่งเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาไปโดยสิ้นเชิง อาจกล่าวได้ว่านี่เป็นการตัดสินใจที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขา แน่นอนว่านั่นเป็นเรื่องราวในอนาคต ในขณะนี้เขาเป็นเหมือนนักเรียนชั้นประถมที่ขอคำแนะนำจากเจียงเสี่ยวไปอย่างถ่อมตัวฉันควรทำอย่างไรต่อไป เจียงเสี่ยวไปพอใจที่ได้เห็นว่าเขาอินกับบทบาทใหม่ได้เร็วแค่ไหนเขาจึงเริ่มอธิบายขั้นตอนต่อไปให้เฉินหยวนเฉาฟัง